เร็วดิหน้าพอแพ้ หิวข้าว หายละ โอ้อะไรวะแม่ไม่เรื่องหรือวะ
แหมแต่ตอนเกมตายตายก็ไม่ฉันแน่
เฮ้ยมึงยิงตัวซ้ายก่อนก็ไม่ยิง
ไม่รู้จะยิงตัวขวาก่อนนะ
ดูบนไปดิเออดูบนไว้มึงอ่ะ หยอกลูกหยี บอกให้ดูบนไว้โถ มาสีฟ้ายิงใส่ตัวเลย เอฟ ซี พอยแบงค์เรื่องไงเสื้อข้างหลังมาเลย แล้วรูปโลโก้หกเก้าด้วยนะ
เอาเอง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 เดี๋ยว
จ่อห้องเอแล้ว โอ้ไม่โดดวะ ตกทียับไปได้
หยอกจริงๆเนี่ย
เอามาเอามา
เออเออเออ ถามมามามา บวยไหมล่ะ หยองเอาแม่งหยองแม่งมาตีน
โคตรดีเลยตายแย่
เฮ้ยเดินแซงดิหยอง ตั้ม เรียบหมดไอ้สัตว์
โอ้โหเก็บไม่ได้สักตัวเลย
เดินแซงกูอ่ะ
เออ บอลโคตรแย่กูแย่แย่
ไม่น่าช่วยแม่งน่าปล่อยแม่งโดนยิงตายสัตว์ สมหน้าไอ้สัตว์
ว่าแล้ว เอาไปที่
ไม่เข้าทำไมอ่ะ
ยิงต้มไว้หาเลย เอฟ
ใส่ใจเลือเลือ หลับไปดิ มีแบงค์หลับร้อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเลี้ยวไปดิ
ยาวมียาวมี
แต่แต่กูไม่ช่วยนะ
ใครแย่วะ
ไม่ได้ช่วยแม่งเลยกูบอกแล้ว น่าปล่อยแม่งตายผมหน้าไอ้สัตว์
แม่งไม่ดีหาย เฮ้ยจริงเมื่อกี้กลัวว่า ใจคนไทยเลย ยาวยาว ให้เจมยิงมันเจมไม่ได้ นี่มันยิงเลย
ผิดหวังไอ้เจมไหม โอ้
ตายเลย
ไอ้เหี้ย
ตายเลย
กูไม่เห็นด้วยกัน
ผิดหวังอ่ะ จริง เปล่า อ่า โอ้ย แย่ไม่ได้ยังตัด ไม่จะบอกแกออกไปได้
ไม่รู้อ่ะยิงหัวเดียวอ่ะ
ตายตายตลอด
ไม่ค่อยได้ยิงตัวอะไร
โหยาว
ได้หนึ่งคิว